สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีดอกเงินช้างลายนะคะ ก็ วันนี้นะคะเราจะมาป้อนนะคะออเดอร์ของคุณป้า Somluck นะจากคุณป้า Somluck นะคะที่เมตตานะคะป้อนผลไม้ช้างด่างนะคะมา 20 ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพ่อจ๋าคุณป้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณป้านะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณป้า Somluck นะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาช้างด่างนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ 2 ตะกร้าแรกนะคะ
สองตะกร้าครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณที่เมตตาช้างด่างค่ะป้าจ๋า
สี่ตะกร้าครับ
4 ตะกร้านะคะ 4 ตะกร้าแล้วนะคะ
หกตะกร้าครับผม
6 ตะกร้านะคะ
แปดตะกร้าครับ
8 ตะกร้านะคะ 10 ตะกร้าจ้าค่ะ
10ตะกร้าครับผม
10 ตะกร้าแล้วนะคะออเดอร์จากคุณป้า Somluck นะคะ
ตะกร้าก่อนนะครับ
10 ตะกร้าก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าควานจัดผลไม้ลงตะกร้าสักครู่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะออเดอร์จากคุณป้า Somluck นะคะ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงจากป้าจ๋าดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ นี่นะคะ ช้างด่างนะคะพามาชมช้างด่างแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ อุ้ยอร่อยมากค่ะป้าจ๋าขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตานะคะป้อนผลไม้ช้างด่างนะคะพังศรีดอกเงินนะคะนี่นะคะ <laughs> นี่ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ก็ยังสวยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทานใหญ่เลยนะคะโอ้ยทานเรียบร้อยมากเลยนะคะ ช้างด่างนะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ช้างด่างก็ ช้างตัวลายช้างตัวด่างนะคะ พังศรีดอกเงินนะคะ ชื่อเล่นก็คุณยายพิงกี้นะคะ ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะแม่จ๋าอายุประมาณ 41 ปีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่สุรินทร์อยู่บ้านโคกไทรนะคะตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านช้างหมู่บ้านตะกลาง100 โลนะคะ ช้างไม่ได้เข้าโครงการช่วยเหลือใด ๆนะคะ แม่พังก็ยังไม่มีบ้านค่ะยังไม่มีโรงช้างอยู่นะคะยาก็หายากนะคะ เราก็ต้องซื้อยานะคะซื้ออาหารช้างให้แม่พังทานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะคะแนนจากแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ เช้านี้ก็แวะมาป้อนออเดอร์ของคุณแม่ คุณป้า Somluck นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อีก10ตะกร้านะคะสักครู่นะคะพ่อควานจัดผลไม้ใส่ตะกร้าอยู่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยจ้าป้าจ๋า ช้างด่างนะคะหลายท่านก็ว่าเป็นโรคผิวหนังนะคะหลายท่านก็ว่าเป็นกรรมพันธุ์นะคะเราก็ทำการรักษาคุณหมอมารักษาหลายท่านหลายรอบนะคะป้าจ๋าแม่จ๋าแต่ก็ไม่หายนะคะก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะแต่แม่พังก็สุขภาพแข็งแรงดีจ้ะแม่จ๋าไม่เจ็บไม่ป่วยใดๆนะคะ เป็นแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะคะแม่จ๋าไม่เป็นอันตรายใดๆเลยนะคะเป็นด่างๆด้วงๆนะคะ ก็เยอะนะคะแทบจะทั้งตัวเลยนะคะก็จะมากหน่อยก็ใต้ท้องนะคะตรงขาหน้านะคะ ใต้คอนะคะแต่บนหลังหลังช้างไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะหลังแม่พังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะมาแล้วนะคะป้อนต่อเลยนะคะ
12ครับผม
ออเดอร์จากคุณป้า Somluck นะคะ12แล้วจ้าป้าจ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
14ครับ
14นะคะ
16ครับผม
16นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช้างด่างนะคะ ทานใหญ่เลยนะคะอร่อยมากเลยค่ะขอบพระคุณออเดอร์จากคุณป้า Somluck นะคะ
18 ครับ
20ตะกร้านะคะ18นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ได้ทานแต่เช้าเลยนะคะวันนี้นะคะขอบพระคุณคุณป้ามากเลยนะคะ
20เรียบร้อยแล้วครับผม
20 ตะกร้านะคะเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยจ้าออเดอร์จากคุณป้า Somluck นะคะก็ขอให้บารมีแม่พังช้างด่างนะคะครูประกำช้างนะคะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะให้ชีวิตครอบครัวป้า Somluck นะคะมีแต่ความสุขความเจริญจ้าคุณป้าจ๋า กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะเจริญในหน้าที่การงานนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะป้อนผลไม้ช้างด่างนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่จ๋าเฮงๆรวยๆจากป้าจ๋าเงินทองไหลมาเทมานะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะคะเฮงๆรวยๆจ้าขอบพระคุณนะคะ นี่นะคะก็เป็นบริเวณที่แม่พังนอนนะคะนอนอยู่ทางนี้เลยนะคะแม่จ๋านอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็นี่นะคะเดี๋ยว อีกสักครู่แม่พังก็จะ ออกไปหน้าโรงเรียนนะคะเดินไปหน้าโรงเรียนนะคะ ออกไปขายผลไม้นะคะอยู่หน้าโรงเรียนนะ ก็ได้อาศัยร่มไม้อยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะคะเพราะว่าตรงนี้ไม่มี ร่มไม้ให้แม่พังอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มีแต่ต้นมะพร้าวนะคะ ต้นไม้เล็กๆนะคะ ไม่มีร่มไม้ให้แม่พังอยู่นะคะ ก็เลยได้ไปอาศัยร่มไม้อยู่หน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ได้ถือโอกาสนะคะ ขายผลไม้นะคะ ให้กับผู้ที่สนใจป้อนผลไม้ช้างด่างนะคะ แล้วก็ได้ รายได้พิเศษนะคะ ขายของที่ระลึกด้วยนะคะ จากช้างนะคะ ก็มีแม่ๆหลายท่านเลยนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็มีคุณแม่หลายท่านนะคะ ที่เห็นแม่พังตัวจริงนะคะ <laughs> ก็ตามเข้ามานะคะ เจอใน YouTube นะคะ บางท่านก็เจอใน TikTok นะคะ ก็ TikTok ช้างด่างก็ศรีดอกเงินนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ แม่จ๋าศรีดอกเงินภาษาอังกฤษนะคะ ค้นหาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ยยังทานอยู่เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ออเดอร์จากคุณป้า Somluck นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ช้างลายช้างด่างนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะคะ ช้างด่างของเรานะ กินจุนะคะ ทานจุมากๆเลยนะคะ
ไม่เหมือนคนไฮโซ แต่งตัวโกโก
ท้องจะถึงพื้นแล้ว
้
<laughs> ท้องจะถึงพื้นแล้วนะ ตัวใหญ่เบิ่มตึ้มเลยนะ นี่ก็ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดนะคะ หลักช้างนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดหลักช้างนะคะ ไม่พังนอนนะคะ เดี๋ยวทานหมดตรงนี้นะคะ แม่พังก็จะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ออกนะคะ เดินทาง ไป หน้าโรงเรียนนะคะ นี่นะคะ โอ้ยทานไวมากๆเลยนะคะ หิวนะคะ วันนี้ได้ทานแต่เช้านะคะ ดีใจมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆด้วยนะคะ ศรีดอกเงินช้างลายนะคะ ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดู อร่อยมากเลยนะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะ จริงๆนะคะ ปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้า ตรงนู้นก็ปลูกนะคะ รอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันไม่เกิด <laughs> มันไม่เกิดแต่แม่จ๋ามันเกิด อันนี้ตัดไปบ้างจริงๆมันเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ตัดไปบ้างแล้วนะ ช่วงนี้มันก็จะเกิดหมดนะคะ ช่วงนี้เกิดหมดนะ แต่ฝั่งนู้นนะคะ มันไม่เกิดนะแม่จ๋า แล้วก็มีฝั่งนู้นเกิดฝั่งนู้นอีกนะคะ แล้วก็ได้มีนี่มีต้นกล้วยนะคะแม่พังได้ทานด้วยนะคะ เสริมๆกันไปนะคะทานหลากหลายนะคะ ดูน้องแมวน้องแมวน้องแมว น้องแมวมาดูช้างด่างนะคะ เดี๋ยวจะโดนช้าง <laughs> ช้างด่างไล่ ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาด ที่หลับที่นอนแม่พังนะคะอยู่ตรงนี้ โอ้ยอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณป้า Somluck นะคะ ขอบพระคุณที่เมตตานะคะ
ผมรักบ้างจะได้ไหม <coughs> มาฟัง
งำอร่อยมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทานคำโตๆนะคะ ช้างด่างยืนทำคำโตๆนะคะ ค่อยๆเคี้ยวนะคะทานแบบเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ <laughs> ช้างด่างเป็นเชือกที่นิ่งมากเลยนะคะ นิ่งจนตกใจนะ นิ่งจนเคยมีคนเดินเฉียดนะคะเฉียดแม่พังไปเลยนะคะคิดว่าแม่พังเป็นหุ่นนะแล้วแม่พังก็ตัวด่างนะคะไม่เหมือนเชือกอื่นนะ <laughs> ก็เลยคิดว่าแม่พังเป็นหุ่นนะคะแม่จ๋ายืนนิ่งมากนะถ้าไม่ได้ทานอย่างนี้นะคะก็คือนิ่งมากเลยนะคะไม่หันไม่ขยับอะไรเลยนะคะ ดูคำโตๆนะคะจัดระเบียบจัดระเบียบ ทานหมดนี่ก็ อาบน้ำนะคะพาไปอาบน้ำเลยนะคะ ก็เดินไปหน้าโรงเรียนนะคะ โอ้กรอบอร่อยมากเลยนะ